ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่มีกางเกงนะคะช่างเขามาส่งเมื่อเช้าเนี่ยค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ค่ะกางเกงทรงคุณนายด้วยค่ะ ค่ะคุณแม่ติดรหัสไว้ให้จังซี่ค่ะ จ้านี่ค่ะมันสิเป็นเอวยืดสมอกจังซี่ค่ะ ค่ะเอวยืดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ คนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะคนตัวใหญ่ก็ใส่ได้ใส่ดีใส่สวยใส่งามนะคะ ค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ค่ะขามันสีบานออกค่ะขาบานออกค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายนะคะ ค่ะทรงคุณนางเขาก็เอิญทรงคุณนายก็เอิญค่ะมาจากผ้ามือสองค่ะ คุณแม่ขาย900นะคะวันนี้ค่ะเที่ยวก่อนเขาตัดลองมาให้ดู3ผืนค่ะเป็นกางเกงนี่แหละ3ผืนคุณแม่ขาย800แต่ไม่ได้อัดผ้ากาวเที่ยวก่อนค่ะ3ผืนไม่ได้อัดผ้ากาว คุณแม่เลยมาออกความเห็นกับช่าง ผ้าพวกนี้ต้องอัดผ้ากาวถ้าไม่อัดผ้ากาวเวลาเราซักไปมันจะเหี่ยวค่ะ มันสิเหี่ยวมันสิหดเข่ามันสิแวบเข่าผ้าไหมมือสองแล้วค่ะมันก็สิเหี่ยวเข่าจ้ะ ก็เลยให้เขาใส่ไอ้ให้มันทรงตัวค่ะ ค่ะตัดให้เขาใส่ให้ทรงตัวค่ะ ค่ะ คนน้ำหนัก70กิโลก็ใส่ได้เด้อค่ะช่างเพิ่นน้ำหนัก75กิโลค่ะช่างค่ะเขาก็ใส่แล้วค่ะ75กิโลค่ะรุ่นแม่70คุณแม่บอกว่ารักเนี่ย60โลค่ะ61 62แหละบางทีก็กินข้าวแซ่บก็62กินข้าวบอสเนี่ยแน่ก็งานยุ่งกับ61ค่ะอยู่ขนาดนี้ตลอดค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะเอวยืดค่ะราคา900บาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะเอวยืดด้านหลังจะสม็อกด้านหลังแบบนี้ค่ะ ค่ะถ้าใส่ไม้แขวนไป ค่ะคุณแม่จะอธิบายให้เข้าใจทุกฝ่ายค่ะ ใส่ไม้แขวนไปแบบนี้ค่ะ ค่ะมันจะยืดความกว้างออกแบบนี้แหละค่ะ ค่ะนี่ค่ะยืดความกว้างออกจะเป็นกางเกงขาตรงแบบนี้ค่ะขาบานค่ะเหมือนสิ้นกระโปรงนะคะใส่สวยงามมากค่ะคนหุ่นดีๆนี่ใส่สวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นขาบานๆออกแบบนี้แหละค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะกางเกงทรงคุณนายทรงคุณนางเขาก็เรียกทรงคุณนายก็เรียกค่ะคุณนางกับคุณนายก็ตัวเดียวกันเลยค่ะแต่ด้านหน้าเก็บหน้าท้องได้สวยงามมากค่ะ ค่ะด้านหน้าไม่ใส่สม็อกค่ะยืดแต่ด้านหลังอย่างเดียวค่ะด้านหน้าเก็บหน้าท้องไม่ทำให้ไม่มีหน้าท้องนะคะ ท้องอ้วนท้องใหญ่มีพุงไม่มีทำให้พุงไม่ยืดนะคะมันจะเบะบานแบนเรียบค่ะเก็บหน้าท้องค่ะคุณแม่เคยใส่อยู่ค่ะแต่คุณแม่เที่ยวนี้ไม่ได้ใส่ให้ลองค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900บาทค่ะ นี่ค่ะเป็นผ้ามือสองมาจากผ้ามือสองไม่มีตำหนินะคะ ค่ะไม่มีตำหนิค่ะเป็นมาจากผ้ามือสองค่ะ ค่ะไม่มีตำหนิกางเกงพวกนี้สวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่ 900 บาทค่ะ เป็นอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ อัดผ้ากาวนะคะ เที่ยวก่อนไม่อัดเที่ยวนี้คุณแม่สั่งให้ช่างอัดผ้ากาวก็เลยขึ้น 900 บาทค่าผ้ากาวค่ะ ช่างก็อัดผ้ากาวเขาคิด 50 บาท แล้วค่าผ้ากาวก็ 50 บาทค่ะ เพิ่มขึ้นเป็นอีก 900 บาทนะคะ เราคิดค่าผ้ากาวแล้วก็ค่าช่างเขาก็จ้างให้เขาอัดผ้ากาวเขาคิดตัวละ 50 บาทค่ะ ค่ะ ราคามันก็เลยเพิ่มขึ้นเที่ยวก่อนมัน 800 บาทค่ะ ไม่ได้อัดผ้ากาวมันจะเหี่ยวค่ะ แต่นี่อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ตรงค่ะ สวยงามมากค่ะ ใส่สวยค่ะ ราคา 900 บาทนะคะ ค่ะคุณแม่จะอธิบายให้เข้าใจทุกฝ่ายค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นสนดำนะคะ เป็นสีดำค่ะ ค่ะ ราคา 900 บาทนะคะ ค่ะ ตัวใหญ่เหมือนกันค่ะ คนอ้วนคนผอมค่ะ ถ้าคนอ้วนมันจะขยายออกไปในตัวนะคะ ถ้าคนอ้วนนะคะจะขยายนะคะ ค่ะ เพราะว่ามันเอวยืดค่ะ ค่ะ ขยายออกไปค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ขยายออกไปแบบนี้ค่ะ เป็นทรงค่ะ กางเกงทรงค่ะ สวยค่ะ เป็นทรงคุณนายค่ะ ก็เอิญทรงคุณนายค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ รหัส 3นะคะ ราคาอยู่ที่ 900 บาทนะคะ ค่ะ เป็นเอวยืดค่ะ ค่ะ เป็นกางเกงเอวยืดค่ะ สวยใส่สบายค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ขอบเอวยืดมากค่ะ ค่ะ เป็นกางเกงขาเหมือนกระโปรงนะคะ สวยค่ะ ขาอ้วนขาใหญ่ก็ไม่ติด ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะติด มันจะตึงนะคะ ไม่ต้องกลัวติดกลัวตึงค่ะ เพราะว่า มันเป็นกางเกงทรงขาบานข้างล่างค่ะ มันเป็นทรงคุณนายค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นทรงขาบานออกทั้งสี่ค่ะ ขาใหญ่ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ 900 บาทนะคะ เป็นอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ 900 บาทค่ะ ค่ะ รหัส 3นะคะ ให้ดูนะคะ ให้ทักรหัสมานะคะ ขาวดำค่ะ ไอ้ดำค่ะ พื้นดำนะคะ ค่ะ อันนี้รหัส 28 ค่ะ ท่านมักสีไหนชอบสีไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ค่ะ กว้างค่ะ ขากว้างขาใหญ่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดมันจะรั้งนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดจะแน่นทางขานะ คนขาใหญ่ขนาดไหนก็ใส่ได้ค่ะ เอวยืดค่ะ ขอบเอวยืดค่ะ สวยค่ะ รหัส 28 นะคะ เป็นมาจากผ้ามือสองค่ะ เพราะว่าลูกค้าถามหาผ้ามือสองเป็นกางเกงนี่เยอะมากค่ะ คุณยายเลยซื้อแบบมาค่ะ ให้ตัดเป็นกางเกงทรงนี้ค่ะ สวยค่ะ ใส่สบายค่ะ คนหุ่นดีๆนี่ใส่สวยงามมากค่ะ คนเห็น
เออ
เพราะว่าเด็ก ค่ะ เด็กมัน
ก็ลุกบ่ค่อยได้
ค่ะเด็กเด็กมันใส่เห็นใส่แล้วสวยงามมากคนหุ่นดีๆค่ะ ค่ะ23ค่ะเอว23ค่ะ
บ่ได้เลย
ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทนะคะกางเกงส้มคุณนายค่ะตัวนี้ค่ะหยาดฝนค่ะเป็นตาสกอตหางกระรอกค่ะ ค่ะเอาหางกระรอกมาค่ะหางกระรอกค่ะ ค่ะกางเกงทรงขาแบบนี้แหละค่ะสวยค่ะเอวยืดค่ะ ค่ะเอวยืดค่ะ ค่ะเอวยืดค่ะใส่สบายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะเป็นกางเกงทรงขาตรงนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
นะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยว มึงหามึงตัวนั้น หามึงเลยว่าหากู มันไปยังไงมันต้องอยู่ยังไง หามึง
ค่ะตัวนี้หางกระรอกค่ะหางกระรอกสีเม็ดมะขามนะคะมาตัดนี่ค่ะ ค่ะเป็นผ้าหางกระรอกค่ะ ค่ะผ้าพื้นหางกระรอกนะคะสวยค่ะเป็นมาจากผ้าไหมมือสองทั้งนั้นเลยนะคะเป็นงานไหมมือสองค่ะกางเกงทรงคุณนายค่ะราคา900 บาทค่ะ
มองหาเลย
ค่ะรหัส17ค่ะ ค่ะรหัส17ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ
เนี่ยไม่เบื่อเลยเนี่ย
ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะค่ะ
ว่ามันไปที่เราหาที่ไหน
ค่ะเป็นลายมัดหมี่ค่ะ ราคา900 บาทค่ะเป็นทรงคุณนายค่ะ ค่ะกางเกงทรงคุณนายค่ะราคา900 บาทค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะด้านหลังยืดนะคะยืดสมอค่ะเพราะว่ายืดตามเอวขอบเอวค่ะด้านหน้าเก็บหน้าท้องได้สวยงามมากค่ะ ค่ะเพราะว่าลูกค้าถามหาก็เลย ให้ออกช่างให้เขาตัดทรงนี้ให้ค่ะถ้ามือสองตัดทรงนี้สวย
พูดยังไง ไม่เคยถามนอนเลย
ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ตัดอันนี้ก็สวยนะคะ
มันหลายแต่สมุน
เป็นหางกระรอกค่ะ
มันจะเกลี่ยขึ้นนี่
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
เดี๋ยวงาม
หางกระรอกนะคะ ออกเขียวหัวเป็ดนะคะ ค่ะเป็นอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะเป็นหางกระรอกนะคะผืนนี้นะคะ
เก่งก็ต้องไปใส่
ค่ะสีเขียวค่ะสีเขียวหัวเป็ดค่ะ ค่ะรหัส8นะคะดูนะคะ ค่ะคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นหางกระรอกค่ะตัดมาจากหางกระรอกแล้วก็ ค่ะช่างเขาตกแต่งได้สวยนะคะ ค่ะทรงแบบนี้ค่ะ ขาบานข้างล่างค่ะ
อะไร
ค่ะตัด
นี่นะครับ
ค่ะตัดอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ค่ะรหัส4ค่ะนี่ก็สวยค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ค่ะเป็นขาใหญ่ขาย้วยนะคะ
โอ้ยเขาหาที่เกิดมาตั้งไหน
ขาย้วยค่ะสวยค่ะ900 บาทค่ะ900 บาทนะคะ ค่ะ900 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะรหัส10ค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะเป็นมาจากผ้ามือสองค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะใส่ผ้ากาวค่ะ
ที่เขาจะ
ค่ะสวยงามมากค่ะ
ว่าที่ดินตรงนี้ทำงานไม่ถึง
ค่ะเอวยืดแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่ขอบเอวยืดค่ะ เอวใหญ่ค่ะน้ำหนัก70กว่ากิโลก็ใส่ได้นะคะผ้ารุ่นนี้ค่ะเพราะว่าช่างเขาตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่กว่าคุณยายค่ะเขา75ค่ะ เขาก็ใส่ลองดูแล้วค่ะใส่ได้ค่ะ เป้าจะไม่ตื้นนะคะไม่ใช่กางเกงเป้าตื้นนะคะเป็นกางเกงเป้าธรรมดาค่ะ ค่ะเหมาะสำหรับคุณแม่บ้านมากค่ะ ค่ะใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้สวยงามมากค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ค่ะ รหัส10ค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายนะคะเอวยืดนะคะสวยค่ะ ใส่ออกเดินทางนะคะใส่อยู่บ้านก็ได้ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะให้ลูกค้าลองดูค่ะ ค่ะรหัส1นี่ค่ะนี่ก็รหัส1นะคะหมายเลข1นะคะ ค่ะเขาก็ออกแบบไปค่ะออกแบบค่ะเพราะว่า ออกแบบลองดูคุณแม่ก็บอกว่าช่างออกแบบนะคะ
ที่เรียนนี่
ค่ะดีไซเนอร์ออกไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าผ้าทรงนี้สวยค่ะ ค่ะตัดอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะมาจากผ้ามือสอง900
ก็บ่เข้า
บาทนะคะ900 บาทถือว่าไม่แพงนะคะถือว่าถูกมากค่ะช่างเขาบอกให้คุณแม่ขาย1,100ค่ะ1,100 1,200เขาบอกอย่างนี้ค่ะแต่คุณแม่ก็เป็นคนที่เรียกราคาของต่ำค่ะ ค่ะเป็นคนที่ จิตใจบุญค่ะ คุณแม่เป็นคนทำบุญตลอดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทนะคะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ค่ะเป้าไม่ต่ำค่ะกางเกงทรงคุณนายค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะรหัส1ค่ะ ทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะ ราคา900 บาทค่ะนี้สีเขียวค่ะเขาเรียกว่าสมอค่ะเป็นตาสกอตเล็กค่ะเป็นพื้นตาสกอตเล็กค่ะสวยงามมากค่ะเป็นออกสีเขียวขี้ม้าโทนเขียวขี้ม้านะคะ ค่ะท่านไหนชอบสีพื้นๆให้ทักคุณแม่ได้ค่ะ เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะผืนนี้ค่ะเป็นตาสกอตเล็กๆค่ะ ค่ะกางเกงทรงคุณนายค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะคุณแม่แต่เป็นผ้าฝ้ายคุณแม่เคยเอาไปใส่อยู่นะคะแต่ผ้าไหมคุณแม่ยังไม่ใส่ค่ะเพราะว่า
ดู
กลัวลูกค้าไม่พอกันค่ะ ให้เขาตัดมาเยอะๆก่อนคุณแม่ก็จะใส่เหมือนกันค่ะเพราะว่ากำลังฝึกช่างค่ะคุณแม่ก็เอาตัวอย่างจากผ้าฝ้ายนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตัดเป็นผ้าไหมค่ะเพราะว่าลูกค้าทักหากางเกงค่ะหลายคนทำไมไม่ตัดกางเกงบ้างคุณยาย
เป็น ว่าเรื่องก็
มันตามหาทรงยังไม่เห็นกำลังตามหาทรงเห็นค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นเพลงขา ออกเหมือนกระโปรงบานข้างล่างสวยนะคะค่ะราคา900บาทค่ะมาจากผ้ามือสองค่ะตัวนี้ ค่ะเป็นลายตาสก๊อตเล็กๆสีเขียวขี้ม้าค่ะสวยค่ะเป็นสีเรียบๆนะคะ ค่ะ ให้ค่ะให้ท่านแม่บ้านใส่เวลาเดินทางไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้หรือพบแพทย์พบหมอก็โอเคนะคะสวยค่ะค่ะมันไม่สั้นค่ะ ค่ะไม่สั้นค่ะมันยาวค่ะ ค่ะนี้เอาสโรงมาตัดลองดูนะคะสโรงก็สวยค่ะ ค่ะเป็นงานสโรงก็สวยค่ะ ค่ะราคา900บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืน900บาทค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะคุณแม่ขายราคานี้ดูก่อนนะคะถ้า มันไปไม่ไหวค่อยขยับตามไปค่ะ หาผ้าก็หายากนะคะผ้าหายากมากค่ะ ผ้ามือสองเลยค่ะ หายากกว่ามือใหม่ค่ะมือใหม่ไปร้านก็ผ้าเขากอง กองเหมือนภูเขาเนี่ยค่ะผ้าไหมค่ะ ค่ะแต่ผ้ามือสองนี่เดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ ค่ะเอวยืดด้านหลังแบบนี้ค่ะ ค่ะ ด้านหน้าเก็บหน้าท้องได้สวยงามมากค่ะไม่ทำให้หน้าท้องไม่พองไม่อ้วนนะคะเพราะว่า ค่ะเก็บหน้าท้องเรียบสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900บาทค่ะ รหัส5นะคะ ค่ะพื้นนี้สีออกโทนสี ค่ะเป็นลายโฮนสีเทาดำ ค่ะออกมาสีเทาดำค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ1,000 เอ้ย900บาทค่ะคุณแม่พูดผิดขออภัยค่ะ ค่ะเป็นกางเกงขาตรงค่ะขาแบบขาบานค่ะบานข้างล่างนิดหนึ่งนะคะ ค่ะบานข้างล่างนิดหนึ่งแบบนี้แหละค่ะเหมือนคุณแม่ยืดออกให้ดูนี่แหละค่ะ ขอบเอวด้านหลังเอวยืดนะคะ ค่ะน้ำหนัก70กว่ากิโลใส่ได้ค่ะบรรจุได้ค่ะ <laughs> ค่ะช่างเป็นน้ำหนักเลยนะคุณแม่คิดเป็นน้ำหนักนะคะคุณแม่ต้องถามเป็นน้ำหนักค่ะเพราะว่า ไอ้ คนเรานี้ มันต้องดูที่น้ำหนัก ไซส์เหมือนคุณแม่ขายชุดเดทเหมือนกันเลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่บางทีก็วัดน้ำหนักตัวเองไม่ได้ ทักชุดมาแบบนี้ก็ คุณแม่กลัวเขาใส่ไม่ได้คุณแม่ต้องถามเป็นน้ำหนักค่ะเพราะว่า คุณแม่น้ำหนัก60คุณแม่ใส่เบอร์ L
อืมเกลียด
62 65ใส่ X ใส่เบอร์ XL ค่ะ
ก็เสือมัน
ใส่เบอร์42ค่ะเบอร์ L เทียบ40ค่ะ ค่ะนี่ก็น้ำหนัก60ใส่ได้นะคะ60 60 70กว่ากิโลค่ะมันเอวยืดค่ะ ค่ะ นี่สวยงามมากค่ะตัวใหญ่มากค่ะ ตัวนี้เขาตัดครั้งแรกตัดตัวใหญ่ค่ะประเดิมขึ้นก่อนเพื่อนเป็นตัวใหญ่นะคะ ค่ะก็เลยบอกว่าตัดตามตัวอย่างค่ะบอกช่างค่ะ ตัดตามตัวอย่างค่ะ ค่ะเพราะว่าเราซื้อผ้าให้ค่ะ คุณแม่ซื้อผ้า ไอ้ผ้าฝ้ายมาเป็นตัวอย่างค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมนี่ค่ะตัวใหญ่มากค่ะ ค่ะ รอบเอวใหญ่ค่ะ เป็นกางเกงค่ะ ขาแบบขากระโปรงขาพวงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะท่านตัวสูงตัวใหญ่ใส่สวยงามมากค่ะฉันเห็นแล้วเขาใส่แล้วค่ะ ใส่สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ทรงคุณนาย ทรงคุณนางก็เอินไปได้เลยค่ะ เรียกได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่
ไม่ได้กันเลย
900 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 900 บาทค่ะ มันก็สวยอีกแบบหนึ่งค่ะเขียว ค่ะนี่ค่ะช่างเขาก็ออกแบบให้นะคะ สวยค่ะ ค่ะ เป็นหางกระรอกเขียวค่ะ หางกระรอกเขียวเป็นผ้าไหมนะหางกระรอกเขียวเนี่ยนะคุณแม่ดูแล้วค่ะ ค่ะเขาก็แถบค่ะ แถบก็ไม่น่าเกลียดค่ะ โอเคไปด้วยกันได้มีเขียวค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางแต่ผ้าไหมนี่แหละค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ราคา 900 บาทค่ะ ค่ะ สวยค่ะ สวยงามมากค่ะ
อืม
ค่ะ ด้านหน้าเก็บหน้าท้องได้สวยงามมากนะคะ ใส่งานบ้านค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ใส่สบายค่ะ ราคา 900 บาทค่ะ ค่ะ เป็นหางกระรอกนะคะผืนนี้หางกระรอกแถบสโลงนะคะ แถบนิดนึงค่ะ ค่ะ เพราะว่าท่านก็บอกว่าออกแบบดีไซน์ออกดีไซน์ให้ลูกค้าดูก่อน ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ราคา 900 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ
10กว่าตัวนี่บ่
บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
นี่ไม่ได้ติดเบอร์บ่นี่เพราะว่าจะบ่